สวัสดีครับผมกินไปเรื่อยนะครับ อี พี ที่ห้านะครับผมวันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ร้านอยู่ตอนนี้ผมอยู่ร้านกิมเต็กเนาะ เอออยากให้ดูหน้าร้านนะครับ เข้าไปในร้านกัน อันนี้เกี๊ยวน้ำนะครับ อันนี้เป็นข้าวหมูอบนะครับไอของขึ้นชื่อของร้านนี้ อืมนะครับผม อันนี้ก็คือจะบอกว่าหมูจานนี้ซีอิ๊วก็คือทำมาจากซีอิ๊วของเขาใช่ไหม อืมอ๋อใช้ซีอิ๊ววันนี้ อ๋อ ได้ครบแล้วนะครับงั้นมาลุยกันเลย อร่อย